สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่กล่องของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนโอ้โหแพ็คนี่มันมาทุกวันจริงๆครับผมทัวร์นาเมนต์ก็ไม่ได้ลงแพ็คก็เยอะโอ้โหแล้ววันนี้มี เจ ดับเบิลยู อีก เหลือจะเชื่อเอาละครับผมแล้วนี่มันแพ็ค Hybrid Showdown วันนี้มันบังคับให้ใช้ตัวนะผมและพี่เคยเกิดเหตุอย่างนี้แล้วที่มันบอกว่าให้ใช้นะผมนันดาโกซอรัสเนี่ย hybrid rare หนึ่งใช่ไหมอ่ามันให้ใช้เลเวลสิบหนึ่งตัวนะผมพอรอบที่สอง turn ที่สองมันก็ให้ใช้ยี่สิบ แล้วมันก็ให้ใช้สามสิบแล้วก็จน level max ครับผมเหมือนมันบังคับให้เราใช้ตัวนะไอแพ็คนี้ครับผมใครอยากตีก็ต้องทำตามที่มันบอกเท่านั้นนะครับผมส่วนพี่พอก่อน พอก่อนเลยครับผมนี่แพ็คใหม่ครับผมโอ้โหครึ่งบกครึ่งน้ำมาอีกแล้วเมื่อวานเพิ่งตีไอ้เงินเขียวสองร้อยไปเองโอ้เหลี่ยมจัดๆครับผมเหลี่ยมกว่านี้มีอีกไหม <laughs> นี่ครับผมวันนี้เดี๋ยวตีแพ็คนี้ด้วย โอ้โห มาครับผม ว้าว ว้าวโอ้โห มี regen สามด้วยนะผมไม่ได้มีแต่ regen สองตัวไม่อยากเลื่อนเยอะฮะ regen สามและ regen สองนะผมอยู่ในซองซองเดียวฮะแล้วเมื่อวาน ไปดูเอาเองครับผมว่าพี่ได้อะไร <laughs> เอาละครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้ตี เจ ดับเบิลยู ก่อนไม่ได้ตีเลยครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ตัวเหลือนะฮะเพราะเมื่อวานพี่ไม่ได้ตีแพ็คเงินเขียวเนาะเดี๋ยวมันบอกให้ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำไอ้แพ็คนั้นใช่ปะวะ เดี๋ยวนะอ่ามันบอกให้ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำสามตัวเพราะฉะนั้นพี่จะเก็บพวกตระกูลครึ่งบกครึ่งน้ำไว้ให้หมดเลยครับผม และก็ ตัวก็ไม่ได้เบาเลยนะ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้เบานะครึ่งบกครึ่งน้ำต้องเก็บไว้นี่เมเทีย เหลือเล่อะทำไมอะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวพี่ตีสองแพ็คให้ดูเลยวันเนี้ย เพราะว่าแพ็คนั้นมันบังคับใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยครับผมเพราะฉะนั้นในแพ็ค เจ ดับเบิลยู พี่จะใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ได้เลย และเอาละครับผมถ้าพี่ให้มันตีสองตุยแน่นอนอินโดแรปเตอร์เลือดถึง สามพัน แบบนี้ เอ้ย damage สามพัน <laughs> สองมา เปลี่ยนตัวครับผมโอ้โห เอาไอ้ตุ๊กตุนมาแล้วก็ไม่ตบตูซะด้วย เอาละฮะไอ้เจ้าปลาโลมาครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้ แล้วยังไงอะสองมาขอสองได้สองขอสองได้สองขอสองได้สองครับผมสวยงามไปดี รอบหน้ามีสามใช่ไหม เดี๋ยวให้มันมีแต้มกว่านี้ก่อนดีกว่าเมเทียลงมาเพราะเมเทียลงมาโอ้โห <laughs> ตูน่าจะเอาเนาะ เฮ้ยตูน่าจะเปลี่ยนเมเทียลงมาตบมันเนาะถ้ารู้ว่ามันจะชาร์จขนาดเนี้ยเออ ถ้ารู้ว่าเองจะชาร์จโอเคแต่มันกันครับผมดีแล้วที่ไม่โดน เอาละสี่มาเพื่อนขอสี่ขอสี่แบบเน้นๆครับผมโอ้โหสกอร์เปียสทำดีแล้วลูกพ่อเอาละครับผมพี่โดแรปเตอร์มาแล้วแต่แต่แต่ไม่ใช้ครับผมมาเมเทียโฟดอนลงสนามครับผม แค่สองแต้มเท่านั้นเองก็ไปนอนวันแล้วเฮ้ย <laughs> แล้วมาต่อปุ๊บดาโคเซราทอปตบแน่นอนครับผมงั้นก็ส่งมันลงไปนอนก่อนไป นอนไปนอนเอาละครับผมและสไลเดอร์มาแล้วดาโคเซราทอปสี่มา ขอสี่ได้ศูนย์เลยครับผมถูกใจจริงๆ <laughs> อ่ะกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบนะฮะรู้อยู่แล้วว่า เอ ไอ เนี่ย มันจะต้องเก็บสี่ แต่ไม่คิดว่ามันจะอือโอเคสวยงามครับผม มันห้าวหาญได้ใจพี่จริงว่ะ เอ ไอ ชุดนี้มาอินโดแรปเตอร์ลงสนามนี่ครับผม แพ็ก เจ ดับเบิลยู ง่ายกว่าครับผมง่ายกว่าแพ็คเงินเขียวเพราะแพ็คเงินเขียวมันเหลี่ยมกว่าตัวก็โหดโหดเยอะกว่านี้ครับผมไป นอนไปนอน แต่เราต้องเก็บ เจ ดับเบิลยู ฮะเพราะว่าเราจะเอาไปเปิดแพ็ค และซึ่งวันนี้พี่คงยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวเผื่อมันมีไอตัวนั้นมาให้แลกอีกและตบด้วยสี่โอ้โหทำดีแล้วลูกพ่อมาละครับผมเมเดียโฟดอนมาแล้ว วันนี้ได้ตบอินโดแรปเตอร์ gen สองซะด้วยไป นอนว้า บับปับปับเรียบร้อยไปที่เจ็ดหมื่นสี่ โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม รวดเร็วดั่งสายฟ้าฮะ <laughs> เอาละครับผมเราจะเล่นแบบ high speed นะเพราะว่าสองแพ็คด้วยพี่อัดนานไม่ได้เดี๋ยวเครื่องร้อนมารอบสองครับผม โอ้โหต้องเอาเมเทียลงอีกรอบนะเนี่ยไปจัดครับผม เฮ้ยปามี่ต้อง high speed ดิอย่าคิดนาน <laughs> อย่าคิดนานด้วยมันหกหกแมตช์เลยด้วย สองแพ็คหกแมตช์นะเอาละครับผมและ โหพี่ว่าถ้ามันถ้ามันอ่าพี่อินโดแรปเตอร์ตบสองเนี่ย พี่โตน่าจะตายอะผมชาร์จไม่ได้ฮะ เพราะว่า damage มันสะดุ้งนะประมาณ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมตบสองอ่ะอ่าแล้วเปลี่ยนตัวครับผม หกพันสี่ร้อย โอ้โหแล้วไม่ตีตัวด้วย ชาร์จอีก เพิ่งชมไปเองว่า เจ ดับเบิลยู ไม่โกงเท่าเงินเขียว <laughs> โอ้โหแล้วลงมาไม่ตบตูไม่พอ อะไรครับเนี่ยจะเก็บอีกเก็บสองซะด้วยเก็บสองรอบหน้ามีสามเป็นห้าอือหือไม่พอชิปและตู ชิปและตู สกอร์เปียนเล็กลงมาก่อน เฮ้ยสกอร์เปียนเล็กแทงสองรอบเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โหเปียนลูกพ่อพ่อขอโทษ พ่อขอโทษเอง พ่อขอโทษจริงๆ โอ้ยแล้วตบสองเรียบร้อยครับผมมันไม่ตบสามนะมันไม่ตบสามครับผมมาแล้วครับผมพี่โตมาแล้ว แล้วพี่โตโอ้โหพี่โตจะตบมันก็ได้แต่ไม่คุ้มว่ะมาเมเทียโฟดอนลงสนามครับผมแต้มก็ยังไม่ค่อยมี โอ้โห ไปนอนบักเรียบร้อยครับผมและมาแล้วครับผม อินโดราเตอร์มาแล้ว สี่โอเคสี่เลยเพื่อนสวยงามทำดีแล้วเบเตียลูกพ่อมาแล้วครับผมพี่โต พี่โตมีแค่หกแต้มพี่โตตบอินโดแรปเตอร์แล้วต้องไปโดนเมเทียเล่นอีกโอ้โห แปดพันสี่โอเค เมเทียเมเทีย damage สี่พันเจ็ดให้มันตีเกินสองแต้มไม่ได้ครับผมไปนอนบับเรียบร้อยครับผม high speed ให้คิดแบบเร็วจีครับผมเร็วแบบสายฟ้าแลบมาละเมเทียเมเทียขอให้ตบขอให้ตบสี่ไม่ตบ โอเคไม่เป็นไรเลือดมันน้อยไอ้นี่เลือดมันน้อยไป นอนปึ๊บบับบับบับเรียบร้อยไปดีโอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม แม่มันได้ใจจริงๆเว้ย เอาละครับผมและรอบสุดท้ายฮะจัดมา เอาพี่โดแรปเตอร์ gen สองไว้วันอื่นละกันครับผมรีนานเหลือเกินป้าจัดครับผมเผื่อวันเสาร์อาทิตย์ต้องมีแพ็กตี เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาละมา มหาเทพคอมปี้เดินสนามก่อนครับผม บอกเลยว่ารอบนี้ไหวชีวะถึงไม่เอาอินโดมินัสเล็ก gen สองมาก็ได้นะ และตบด้วย <laughs> ตบสองยังไม่สะเทือนนะเอาดิมาแล้วผมสามชีวิตอยู่ฝั่งเรานี่ถือว่าโชคดีฮะแต่เห็นไหมก่อนหน้านี้พี่ไปตีแพ็คแล้วเจอมหาเทพคอมปี้โอ้โหอยู่ฝั่ง เอ ไอ กูนี่หัวจะปวด เอาละ เอ ไอ แค่มันไม่ต้องเอามาหรอกจริงๆไอ้พวกสามชีวิตอะแค่มันเอาตัวธรรมดามันก็ชนะเราแล้วครับผมและตบด้วยสามครับผมโอ้โห ขาดไปทำไมเลยหนึ่งแต้มละเพื่อนมา อินโดมินัสเร็กเจสองมาแล้ว เอาก่อนลูกพ่อเอาก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบปึ๊บบับเรียบร้อยไปดีและมาแล้วครับผมอีกัวโดชูคัตมาแล้วห้าแต้มด้วย ขอห้าขอห้าได้ห้าขอห้าได้สาม เอาไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย <laughs> โถไม่ตายเลยเพื่อนไปนอนบับบับบับเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวกันเดี๋ยวชาร์จเลยฮะ เอ ไอ มาแล้วครับผมดาโคเซราท็อปมาแล้วสี่มา โอ้โหสาม ตูอยากจะให้มหาเทพคอมปี้ตบให้ตุยแล้วจริง <laughs> แต่แต่ไม่เอาครับผมมหาเทพคอมปี้ damage ไม่ถึงหรอก โอเคมาสี่มาโอ้โหมีห้าแต้ม เน้นๆโอ้โหสาม เพื่ออะไรวะเนี่ย เอาละครับผมกิวของพี่อินโดแรปเตอร์แล้ว จัดไปลูกพ่อส่งมันลงไปนอนหวานไปนอน มาแล้วครับผมกระโดดฟึบฟึบขย่ำมับปึ๊บ เรียบร้อยเก้าหมื่นห้าไปดิ โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม โอเควันนี้ เจ ดับเบิลยู ถือว่าแบบ high speed high speed ต้องพันห้าวันนี้ต้องพันห้าพันห้าจงมาพันห้าจงมาพันห้าจงมาปึ๊บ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  หนึ่งพันก็ยังดีดีกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบโอเคครับผมนี่เป็นไง หมื่นสี่แล้วเว้ยทำไมไม่เอามาให้แลกอีกอะเฮ้เอาเอามาให้แลก เจ ดับเบิลยู หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่เอามาให้แลกอีกอะตอนตัวมี เจ ดับเบิลยู ไม่มาและเอาครับผมต่อด้วยแพ็คนี้เลยครับผมป้าจัดครับผม รัวๆกันไปฮะแล้วมันให้ใจครึ่งบกครึ่งน้ำซึ่ง โอ้โหไอมันชนะธาตุนี่หว่า โอ้ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ได้ไหม ไปจัดครับผม มันชนะธาตุนี่หว่าโอ้โห ถ้าให้มันตีหนึ่งแต้มคือตุยเลย เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอ ไอ ขอโทษนะครับ ให้ตูเอาเพธาตุมาสู้กับเองโอ้โห จุกเสียดแน่นครับผม ให้ตูเอาตัวเพธาตุมาสู้กับเองเองเอาเอาเซลล์ส่วนไหนคิดวะถามจริงๆ คือ เอ ไอ <laughs> มันต้องมันต้องคิดยังไงได้วะ มันต้องคิดด้วยอะไรวะเออ โอ้โหจะเอาแต่ชนะเราอะสามอ่ะ เออขอสามได้สามสวยสวยงามแต่แต้มตัวยังไม่มีเลยบาระครับผมตุ๊กแกลูกพ่อมาแล้ว เอาจิบแล้วตุ๊ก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 ทุยตุ๊กแกจะไปตีมันตายได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหตัวตีจนแต้มหมดอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โห ตีต่อไม่ได้ครับผมตีต่อแต้มหมด ชิปแล้วแพ้ตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหตัวโคตรเวอร์ อ้าวแล้วไม่ตีตัวด้วย เป็นโรคอะไรอีกอะ <laughs> โอ้โห เฮ้ยหัวจะปวด แล้วตัวเดียวเราเพธาตุโอ้โหจะไปสู้ยังไงวะ ที่พี่เลือกตัวแค่นี้เพราะพี่ประหยัดตัวนะผมทุกคน เฮ้ยดูดิโอ้โหตูจะไปทำยังไงให้ชนะวะ รอบหน้าไอ้ตัวนั้นลงมาตีตูตายเลยคอยดูนะ โอ้โหตัวว่าแล้วไง โอ้ยมันจะไปชนะยังไงวะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ ตูเกิดอะไรขึ้น แล้วคือจะให้อะไรให้ตูใช้ออสตาโปไปชนะมันเหรอหรือว่ามหาเทพกอโก้หรือยังไง โอ้โห บ้าหรือเปล่าเนี่ย เอ ไอ โอ้โห อย่างเงี้ยเหรอ มันจะชนะได้ไหมอะ ไปจัดครับผม โค้ชเพชรโตยังไม่ได้รีวิวด้วยนะเว้ยก็เลยยังไม่ขึ้น level max ครับผมเพราะยังไม่ได้รีวิว โอ้โหแล้วดูมันตบ สองพันห้าร้อย ก็ตายแล้วว่ะ โอ้ชิปแล้วรอบนี้ตูแพ้สองรอบติดเลยนะเนี่ย โอ้แล้วตูจะไปทำยังไงให้มันชนะวะแพ็คเนี่ย ออตตาโปตัวเดียวมันจะไม่ตบนกสามตัวลงได้ยังไงทุกคนเอาลองคิดดิ โอ้นี่ก็บ้าหรือเปล่า เอ ไอ <laughs> คิดอะไรอยู่วะ นี่ขนาดตูไม่ได้เอามหาเทพกอโก้ไปเล่นแพ็ก เจ ดับเบิลยู นะกะว่าเอามาใช้กับแพ็คนี้ยังคิดว่าไม่ลงครับผม ถ้าพี่ส่งไปนะหมดแต้มอีกทีเนี้ยไป นอนปึ๊บปั๊บเรียบร้อยครับผม เอาละฮะไอ้นก ไอ้นกกาเบา <laughs> ไอ้นกกาเบา สี่มา ขอสี่ได้สี่โอเคแล้วแล้วยังไงล่ะตูทำดีแล้วลูกมาละครับผมออสตาโป ชิปแล้วออสตาโปนี่คือเก่งอันดับสองในครึ่งบกครึ่งน้ำบ้านพี่นะ โอ้โหแล้วดูมันดิ ค่าพลังมันจะเพิ่มขึ้น ชิปถ้าพี่ไม่กันสามถ้าพี่ไม่กันสามนะทุกคน มันตบมาสี่แบบเมื่อกี้คือตายเลยออสซาโบเนี่ยตายเลย บับเรียบร้อยครับผม ดูดิ damage สามพันน่ะโอ้โหโคตรน่าเกลียดเลย โอ้โหแล้วตบแค่สอง พี่เชื่อว่ามันกันสองทุกคนพี่เชื่อจริงๆว่ามันกันสอง แต่ว่าถ้าพี่ไม่ตบรอบหน้าพี่ก็แพ้อยู่ดีฮะ โอเคได้อยู่ไปนอนบับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกฮะเฮ้ยเดี๋ยวเกิดเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> โอ้โห หัวอะไรแพ็คมันจะเวอร์ขนาดนี้วะ โอ้โหรอบสองครับผม เออ เออมัน มันต้องอย่างนี้เพื่อนเออให้ครึ่งบกครึ่งน้ำตูไปสู้กับ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้มันคืออะไร แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรไปจัดครับผม เออให้ครึ่งบกครึ่งน้ำตูมาสู้กับกินเนื้อนี่ก็ว่าไปอย่างปะแล้วครึ่งบกครึ่งน้ำมันจำกัดถูกไหมบ้านพี่มีกี่ตัวทุกคนเมื่อกี้เห็นบ้านพี่มีกี่ตัวที่เล่นได้อะมันมีแค่ประมาณสี่ห้าตัวเว้ย โอ้โหแล้วให้ตูไปเจอกับนกไอ้บ้าเอ้ย คิดอะไรของพวกมันอยู่วะ เอ ไอ จะเถื่อนขึ้นทุกวี่ทุกวันไม่ได้นะเขาดูตูอยู่นะ เขาเห็นเด้อเว้ยฮะคนดูเขาเห็นเด้อเว้ย การที่เองเถื่อนขึ้นทุกวี่ทุกวันเนี่ยเขาจะว่าเองครองโลกอะนะรู้เปล่า <laughs> เขาจะว่าเองครองโลกนะในอนาคตเนี่ยสี่มา ได้ ได้ดินี่นี่ลดเลือดไปดีลดเลือดไปดีเก็บแต้มเหรอเก็บแต้มเหรอหกมาขอหกได้หกเพื่อนขอหกได้หกถ้าไม่ได้หกถ้าไม่ได้หกก็โดนไปแล้ว โอเคสวยงามครับผมมาละครับผมนันดาโกนี่ไงไอตัวเนี้ยที่แพ็คนั้นต้องการครับผมแพ็คไฮบริดคือไอตัวเนี้ยต้อง level max สามเจ็ดโอเคสามเจ็ดสี่เก้าสามเจ็ดสามห้าอู้ได้อยู่ครับผมไปนอน บับเรียบร้อยครับผมมาไดเมโทมาแล้ว สี่มาขอสี่ขอสี่ได้หนึ่งครับผมสวย <laughs> พี่เชื่อว่ามันกันเชื่อไหม โอเคกันก็บ้าเลยปามี่ <laughs> โอ้โหกันก็ผี เฮ้ย โอเคปาบี้เองอ่านใจเองอ่านใจ เอ ไอ ไม่ค่อยออกหรอกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ก็ใส่มันให้หมดไปเลยเพื่อนใส่มันให้หมดไป ดอนบับเรียบร้อยครับผม เรายังเหลือมหาเทพกอโก้อยู่นะเว้ยสี่มา ขอสี่ได้สี่ขอสี่เอ้ยโอ้โห โทรศัพท์กู <laughs> โทรศัพท์เกือบตกครับผมเอ้า มาโอ้โห ไม่ตีแบบนี้ไปนอน วากปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยไปดีโอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผมนี่ตูเล่นมากี่รอบแล้วเนี่ยหกรอบแล้วนะฮะรอบต่อไปรอบที่เจ็ดครับผม turn ที่เจ็ดมารอบท้ายครับผม เพราะว่าแพ้ไปหนึ่งไง แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่มันอะไรนี่เราใช้ตัวแค่เท่าที่มีเลยนะพี่ไม่ได้ปลุกตัวไหนเลยนะผมแล้วมันจำกัดใช้แค่ครึ่งบกครึ่งน้ำปะจัดครับผม พี่ใช้แค่ตัวที่มีฮะ ก็เล่นเท่าไหนก็เท่านั้นนะขอให้รอบนี้อย่าแพ้แล้วกันนะ คือแบบรอบแรกตกใจเลยให้ตูใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำไปดวลกับนก <laughs> บ้าไปละแล้วอะไรเนี่ยไม่ตก ฮะ อะไรเป็นอะไรอีไอ โอ้โห ได้ดิได้ดิครับผมอยากตบแค่หนึ่งแบบนี้ก็ได้ดิครับผม เอาละฮะมา สี่ครับผมโอเค นี่ถ้าตูลืมอัดคลิปดิ หายิ่งกว่านี้อีกนะ <laughs> ถ้าตูลืมอัดคลิปเนี่ย เอ้ยปะบี้เอาละไป นอนโอ้โหไม่ไม่นอนเว้ยไม่นอนเว้ย เอาละครับผมมันเก็บฮะมันเก็บฮะต่อไปต้องหกแล้วล่ะเพื่อนต้องหกแล้วล่ะพอแต้มเราพอดีไงปั๊บปึ๊กโอ้โหสวยงามครับผมมา ดริปโพเตเตอร์มาแล้ว เอาดิโพไปใส่ครับผมดิโพตบไปก่อนฮะเลือดเยอะเหลือเกินดิโพบอกเลือดเยอะเหลือเกินไป นอนปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยไปดี เอาละฮะเราเราเหลือ turn ไว้ชาร์จอีกทีหนึ่งครับผม โอ้โหเรากันได้กันได้อยู่ครับผมอู้สวยงาม ถ้าเราตบเลย อ่าถ้าเราตบเลยปึ๊บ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  ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ถ้าเราตบปุ๊บไอตัวนั้นซ้อนมาไอตัวนั้นตีสกิดดิโพแค่หนึ่งแต้มไม่ได้เลยครับผม อย่างนั้นไม่ดี <laughs> ไปนอนโอ้โหการสองเงี้ยการสองอีกแยะโอ้ ตูระเบื่อจริงๆหกแต้มอีกแล้วครับผมตีห้าแน่นอนเพราะเราเหลือสี่แต้ม และตบด้วยห้าครับผม โอเคสวยงามได้อยู่มาละครับผมมหาเทพโกโก้มาแล้ว มันเหลือหนึ่งครับผม มันอาจจะเก็บไว้ก็ได้แต่เก็บไว้ก็เท่านั้นไป นอนบับเรียบร้อยไปดิ มาละครับผมแอดมอนโตตัวสุดท้ายและมีห้าด้วย แล้วยังไงจะตีมหาเทพโกโก้เข้าหรือยังไง แล้วยังไงแล้วก็ ก็ตีแค่สามอยู่ดีเลยวะ โอเคเครื่องเริ่มร้อนแล้วฮะต้องรีบจบไป นอน ว้า ปับปับปับเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม ว้าวสุดจริง เอาละครับผมและตอนนี้ปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม มา ขอให้ได้ เออเพชรโตชูคัตเมื่อกี้ตูเพิ่ง level max ตูมี level max ยังไม่ได้รีวิวด้วยไม่ต้องมา legend สามไม่ต้องมาเอาไอตัวนี้เลยไอตัวจ่าหน้าซองโอเคไหมมา กด <laughs> กดรอบแรกกดแล้วมันไม่ออกแล้วได้ตัวขาววอกมาเลยทุกคน มันคุ้ม มันคุ้มตูไหมเนี่ยทุกคนโอ้โหยังไงก็เหลือเวลาอีกสี่วันนะใครอยากตบอย่าลืมมาตบกันครับผมแพ็คนี้มีรุ้น legend สาม legend สองด้วยนะครับผมยังไงก็มาลองสุ่มดวงกันครับผมทุกคนแล้วโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม